รื่องของท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะเป็นประธานเปิดงานโครงการสร้างการเรียนรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศประจำปีงบประมาณ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะนางสาวอรัญญาเกตแก้วรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะท่านก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าทางกรมประชาสัมพันธ์ของเรานะคะมีความเชื่อมั่นมาโดยตลอดค่ะว่าเด็กและเยาวชนเป็นคนเก่งและมีความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเก่งจริงนะคะเก่งกว่าเราอีกเยอะมากนะ
ครับ อ๋อ
หรือแม้แต่ตอนนี้ก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ เอ ไอ ซึ่งถือเป็นกลุ่มเป้าหมายของกรมประชาสัมพันธ์ที่จะให้นักเรียนเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการสร้างการรู้เท่าทันสื่อแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่ถูกมิจฉาชีพหลอกให้เสียทรัพย์มากที่สุดนั่นเองค่ะจริงๆค่ะตอนนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องมาถามลูกหลานนะว่าอ่ะเนี่ยเนี่ยใช่มิจฉาชีพหรือเปล่าไอ้นี่มันทำยังไงเอ๊ะอันนี้เขาจะมาหลอกเราหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะโดยงานดังกล่าวนะคะก็มีวิทยากรที่มีความรู้มีประสบการณ์ในเรื่องสื่อตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมาถ่ายทอดประสบการณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการให้รู้เท่าทันสื่อนั่นเองโดยเฉพาะในด้านข้อมูลข่าวสารที่ต้องยอมรับว่าสื่อหลายชนิดมีนายทุนมีค่ายความคิดที่ชัดเจนมีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ไม่ครบถ้วนมีการนำเสนอเฉพาะที่ต้องการเท่านั้นการสร้างการรับรู้ในครั้งนี้จะเป็นการติดอาวุธให้นักเรียนรู้จักการให้น้ำหนักรับรู้ข่าวสารอย่างรอบด้านมากขึ้นและเชื่อมั่นว่าเด็กและเยาวชนจะเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะและนำความรู้ที่ได้รับที่ได้รับนะคะไปสื่อสารต่อให้คุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงชุมชนได้รับทราบต่อไปโดยภายในได้มีการโดยภายในนะคะได้มีการเชิญสืบนครบาลนำโดยบิ๊กจ๋อค่ะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้การสืบนครบาล
ฮะ อืม
รวมพร้อมด้วยสารวัตรแจ๊ะนะคะก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายสิบชีวิตมาให้ความรู้กันด้วยสร้างความสนุกสนานแล้วก็ให้ความรู้กับผู้ร่วมอบรมเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะ
อืม